เดี๋ยว ครับเดี๋ยวเราไปคุยกันบนเวทีดิ
เหนื่อย
โอ้ ทุกคน ตื่นเต้นอะตื่นเต้น ทุกคนว่าผมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยขนาดนี้นะครับต้องรันได้แล้วนะครับ
อ๋อ
ครับผม เมื่อกี้นะครับผมก็เป็นเพลง สองเพลงเอาพี่เมื่อวานจะไม่ให้ผมถอดเสื้ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาไม่ถอดแล้วโอเค ครับเมื่อวานก็เป็น ในเมื่อวานเลยเมื่อกี้นะครับก็เป็นเพลงสองเพลงนะครับมีเพลงง้อนะครับกับเพลงฟ้ารักพ่อนะครับผมก็ ขอหายใจก่อน ครับ
ลูกเอ้ย
ก็เป็นเพลงแรกนะครับเพลงง้อก็เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ของผมเองนะครับเมื่อกี้แอบได้ยินทุกคนร้องตามด้วยนะครับ แจ็คเก็ต อันนี้ผมไม่ได้แกล้งพี่นะพี่พูดเองให้ผมถอดแจ็คเก็ต
โอ้โห
อีกแล้ว ครับผมก็เพลงแรกนะครับเพลงน้องเมื่อกี้แอบได้ยินว่าร้องตามกันได้ด้วยนะครับอยาก ฟังสดๆสักรอบได้ไหมครับไม่รู้ว่าร้องตามได้หรือเปล่านะครับลองดูนะครับ ถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่งอ ไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอม Alright alright alright
แต่ยัง
ถ้ายังไม่หายก็ยังไม่ท้อ
ไม่งอนจะไม่รอให้รู้ว่ารักแค่เธอ โอ้ baby
Oh baby งั้นฉันก็จะ
งอต่อไป
มาแล้วน่ารักมากครับทุกคน ครับผม หลังจากเพลงงอนนะครับก็เป็นเพลงฟ้ารักพ่อ My Sugar Daddy
Daddy
ไม่รู้ว่าเป็น Daddy ของใครได้นะครับคนนี้
ตัวแค่เนี้ย <laughs>
ขอเป็นเบบีของมัมมี่ดีกว่า
Baby
ครับผม ต่อไปดีกว่าเพลงต่อไปครับ เป็นเพลง ที่อยากมอบให้ทุกคนนะครับ คอนเสิร์ต อะไรนะ
โอ้ย
ก็รู้ว่าหล่อไม่ต้องชมหลายรอบได้ปะ
โอ้โห
ยอกยอก เขินจังเลยเดี๋ยวน่าจะมีว่าไอ้นี่เป็นอะไรมากวะเอิดจังเลย เอาอีกแล้ว เฮ้ย ครับผม คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับธีมเนี่ยเป็นธีมเจ้าชายใช่ไหม แล้วเจ้าชายจะขาดเจ้าหญิงไปได้อย่างไร
เออ
ผมก็เลยจะร้องเพลงนี้นะครับไม่รู้ว่า ผมว่าทุกคนน่าจะเคยฟังกันนะครับผมเพลงนี้ครับ ก็ ผม รักพวกคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่นั่งตรงนี้นะครับ ก็เลย อยากมอบเพลงนี้ให้นะครับกับเจ้าหญิงทุกคนที่ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ